สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ พบกับช่องข้าวมันไก่หน้ามอยเช่นเคยค่ะ ตอนนี้เราเก็บร้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะนำเคล็ดลับและวิธีการล้างเขียงนะคะ ของข้าวมันไก่หน้ามอมาฝากเพื่อนๆนะคะ ข้าวมันไก่หน้ามอมีขั้นตอนและวิธีการล้างเขียงแบบไหนนะคะ เขียงถึงได้ดูเหมือนใหม่แบบนี้นะคะ อันนี้ใช้มาหลายปีแล้วนะคะ แต่ว่าตรงกลางมันก็จะบุ๋มลงไปนิดนึงนะคะด้วยที่ว่าเราใช้งานมานานแล้วนะคะเนี่ยมันก็จะบุ๋มลงไปหน่อย แต่ว่าเขียงเราก็ยังเหมือนใหม่อยู่นะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาบอกวิธีการล้างเขียงนะคะ ว่าล้างยังไงเขียงถึงจะดูเหมือนใหม่อยู่แบบนี้นะคะ แล้วก็ไม่ดำค่ะ เดี๋ยวไปล้างเขียงพร้อมๆกันเลยค่ะ หน้ามอมีวิธีล้างเขียงแบบไหนนะคะ เพราะว่าการล้างเขียงของแต่ละร้านก็จะแตกต่างกันไปนะคะ แต่ว่าที่ร้านข้าวมันไก่หน้ามอก็มีวิธีมาบอกเพื่อนๆนะคะ ล้างยังไงเขียงถึงจะไม่ดำนะคะ ที่ใช้มาหลายปีแล้วนะคะ แต่ว่าสภาพเขียงของเราก็ยังเหมือนใหม่อยู่ วิธีล้างนะคะ ง่ายๆก็คือเราก็จะใช้ฝอย ขัดหม้อนะคะ กับฟองน้ำแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือแปรง แปรงก็คือแปรงถูผ้าเนี่ยนะคะ ส่วนวิธีการล้างเราก็จะใช้ เปิดน้ำใส่เขียงไปเลยนะคะ บางคนเขาอาจจะนำไปลวกกับน้ำร้อนนะคะ แต่ว่าวิธีง่ายๆ เราไม่ต้องไปลวก เราใช้ น้ำพรมให้เปียกแล้วก็ใส่น้ำยาเข้าไปนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใช้ฝอย ขัดไปที่หน้าเขียงเลยนะคะ หลังจากที่เราสับไก่มาทั้งวันแล้วเขียงมันก็จะมัน นะคะ แล้วก็ใช้ฝอยขัดหม้อนี้ขัดหน้าเขียงออกให้สะอาดเลยนะคะ ขัดวนไปค่ะ นี่นะคะ หลังจากที่เราขาย ข้าวมันไก่เสร็จนะคะ หลังจากที่เราขายข้าวมันไก่เสร็จ สับไก่เสร็จเราก็จะล้างแบบนี้นะคะ ล้างวนไปค่ะ ส่วนฝั่งนี้เราก็ไม่ค่อยได้ใช้นะคะ คือไม่ใช่ไม่ค่อยได้ใช้ คือไม่ได้ใช้เลยอะค่ะ แต่ว่าเราก็จะล้างเหมือนกันนะคะ อันนี้คือใช้จนฝอยมันบางเหลือแค่นี้แล้วนะคะ หลังจากที่เราขัดเสร็จแล้วเราก็จะเปิดน้ำนะคะ ล้างอีกทีหนึ่ง เช็คดูว่าเขียงเรายังมันอยู่หรือเปล่านะคะ เช็คดูว่าคราบสกปรกออกหมดหรือยังนะคะ หลังจากที่เราล้าง ล้างด้วยฝอยกับฟองน้ำเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตามด้วยแปรง จะเป็นแปรงไม้หรือแปรงพลาสติกก็ได้นะคะ ซื้อ จากร้านยี่สิบอะค่ะ อันละไม่กี่บาทนะคะ ขัดใช้แปรงนี้ขัดอีกรอบนึงนะคะ แปรงนี้เราจะเอาไว้ มาล้างเขียงโดยเฉพาะเลยนะคะ ก็มีเพื่อนๆสงสัยนะคะว่าหลังจากที่เราขายข้าวมันไก่เสร็จแล้วเราจะ ล้างเขียงแบบไหนนะคะ เพื่อยืดอายุในการใช้งานนะคะ ไม่ให้มันดำ ข้างๆนี้เราก็จะขัดเหมือนกันนะคะ เราจะล้างแบบนี้ทุกวันเลยนะคะ หลังจากที่เราขายข้าวมันไก่เสร็จนะคะ เขียงมันจะได้ไม่ดำนะคะ เป็นรา เสร็จแล้วเราก็ล้างด้วยน้ำเปล่าให้สะอาดอีกรอบหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ สังเกตได้ว่าเขียงเราก็จะเหมือนใหม่นะคะ อันนี้เราใช้จนตรงกลางมันบุ๋มไปแล้วนะคะ ใช้มาหลายปีแล้วค่ะ เดี๋ยว นี่ก็คือเขียงหลังจากที่เราล้างเสร็จนะคะ หลังจากนั้นค่ะ หลังจากที่เราล้างเขียงจนสะอาดแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้ผ้าที่สะอาด ซับน้ำที่เขียงให้แห้งเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็คือ ซับไปจนแห้งเลยนะคะ ค่ะ จะสังเกตว่าเขียงเราจะ สะอาดนะคะ ไม่มีคราบสกปรกแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะนำเขียงไปตั้ง แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีดูแลรักษาเขียงสำหรับสับไก่ของร้านข้าวมันไก่หน้ามอนะคะ ส่วนวิธีและเทคนิคของการล้างของแต่ละร้านอาจจะแตกต่างกันออกไปนะคะ ก็ แล้วแต่ว่าใครจะ ล้างแบบไหนนะคะ สำหรับวันนี้มีเคล็ดลับดีๆมาฝากเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะคะ ไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่ขอบคุณสำหรับการติดตามและเป็นกำลังใจให้กับช่องข้าวมันไก่หน้ามอ คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ